มาเด้อ ถึงฤดูกาลเก็บ Strawberry แล้วเด้อ บ้านนี้กำลังจิออกหน่วย เห็นไหมนี่ คนน้อยสวัสดีใหญ่เลยนะ ใครยังไม่เคยลองปลูก Strawberry เด้อ ปลูกง่ายตายยากแท้ๆ Strawberry นี่ ปลูกยังไงก็ขึ้น ใครไม่เคยปลูกก็ลองปลูกเด้อ แทบไม่ต้องใส่อะไรเลย ปุ๋ยมีแต่ปุ๋ยขี้งัวอย่างเดียวเด้นะนี่ ไม่ต้องดูแล ไม่ต้องอะไรจักอย่างเดียว เดี๋ยววันไหนพอมีเวลาว่าง จะพาไปเก็บกับสวนเด้อ พาเด็กน้อยไปเก็บกับสวน สวน Strawberry ไม่รู้ค่าเข้าเท่าไหร่ ยังไม่เคยพาเด็กน้อยไปเลย ปีนี้ว่าจิลองดู ลองพาเด็กน้อยไปเก็บ คงจะสนุกกันใหญ่แหละ มาเด้อ กิน Strawberry เด้อ ยังไม่แดงเลย เดี๋ยวรอจักอาทิตย์หนึ่งนี่ แล้วก็แดงเต็มนี่เด้นะ อากาศร้อนจักหน่อยก็พากันสุกหมดแล้วนี่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ดาเด้อ คนทำคลิปใหม่ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ